เลี้ยงลูกมาสี่คนกับว่ามีผู้ใดปากหนักคือบักนี่จักคน
แซ่บแห้งเนาะ
เขียนจะหน้าปี
โอ้
ตีเทั้งดับเทั้งพระตีทุกอย่าง
โอ้ยแต่แซ่บเนาะโอ้มึงเนี่ย
มันบ่เบา
ข่อยตีแต่มันหงายท้องโอ้พากันนอนหงายว่าท่านได้ลูกคุณเล็กหน่อยว่าท่าน
มึงลาหิวเข่าวะ อะเดี๋ยว มึงลาหิวเขาแห้งที มึงไง
ตีไปเลย
โอ้ย ตายตาย
ว่าไงว่าไง
มึงลาหิวแห้งมันแต่เขาหึ
ปุ่นมันยางไปเขย่าคอย ไปมันเขย่าประตูปึ้งปึ้งอยู่ปุ่น
แซ่บบ่เดี๋ยว มึงลากินบักเฟี้ยงบ่
ไงให้กินนะ
อย่าเลี่ยมไหลขึ้นมาใหญ่เด้กินบักเฟี้ยงนะ กินน้ำมันบ่ โอ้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  <laughs>
แต่ยารุ่นนี้กินบ่เหมือนไข่หลายหลายมันกิน
โอ้ ยแซ่บแซ่บ
แม่บ้านใกล้อีหลายมันซอยกิน
เออ อัน พักเขาตัว
ใส่ถุงไว้มันก็กิน
เออใส่ถุงไว้แต่กินดอกคือก่อน
เออไป
เขาไปหามึงหมอคอหายไม่ได้ มีอยู่หมองหนึ่งทำให้เลยไป
เออ
ว่าเดี๋ยวน้อยหนึ่ง
เดี๋ยวเอ้ยกินหยังเดียว
ย่านปลาขอนเน่า
กินบักเฟี้ยงครับอร่อยมากๆครับบ่ มาเดินกินบักเฟี้ยงเลยเห็นบ่ล่ะ
มากละ
แบบมันมักของสุ่มยอดประกอบไปเหมือนกัน
เออ
แซ่บบ่เลยนี่ฮะ แซ่บบ่เลยนี่ อร่อยไหมเนาะลองยำไหมนั่นน่ะกรอบๆนั่นน่ะ โอ้ดังกรอบแกรบเลย โอ้โอ้
พักเขาไปกินแรงนั่งเอ้ยจะสิกินหยังกับเขาอยู่บนไข่ป้ากับบ่อยาก
อืมอืม อืม อืม ว้าว
โอ้แต่มีแต่เก่าๆเนาะ
อืม ฮึบฮึบอืม อ้าย
กับของเมืองไทยก็มีแต่แนวเดิมๆรสชาติเก่า
อืม อืม เสียงยำนะ มันผสมสิ
ๆหมกเชียงหวาน
เครื่องหวาน
เออ
ข่อยบอก
เยี่ยมหวาน
ยินบ่ เพิ่นเพิ่นมาถามข่อยว่าเช้าเฮาจะเอากะทิจักโลกันนะ
อืม
กะทิ
แซ่บเด้
ยาบ่ กะทิยาบ่ขอบคุณนะ
ที่เราไปซื้อผ่านมาเดี๋ยวโอ้ยแต่มันแสบเนาะคุณอาแฮน
ว้า เรียกขวดเจ้าสิ
เพิ่นว่าเพิ่นพี่น้องเพิ่นหลาย
ตามยาวขุนบุญนี่ดู
เขาเลยว่าถามยาสุดว่าผู้พอแต่ว่ากะทิกล่องมันมันกับเปียงแค่ซื้อๆของเปียงกะทิกล่อง
ไม่รู้ ไอ้ไม่รู้นี่
กะทิยาวาเด้อ
อืม
กะทิกะทิบ่แซ่บืเด้อ
อ มอืม
นะก็
โอ้
เทตาเทตาไปเลย
โอ
บ่แม่น้มัน
ยตายตาย
กะทิสดแสบกว่า
เห็นน้ำมัน
มันหิวมาใส่กระกระดอดแท้ฮะ
ว่าไอ้ยาซุม มันต้องเอานี่นะ
ที่แรกก็เจอสี่สิบไปขอบคุณ
เพราะว่าเขาว่า ห้าสิบโล ห้าสิบโลเป็น
ป้าเป็นค่ะ
ผู้ใดซื้อกันมาก
ลูกหลาหิวมาได้ใส่หลาเดียวหึ
ไปนอนแสบ
เดี๋ยว
ห้าสิบโลให้ไม่ได้เอา
โอ้แซ่บแห้ง
เพิ่มแล้วบ่
บาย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 เนี่ยบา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 ย
เพิ่นว่าของเขาว่าห้าสิบโล
ว่าที่แรกเขาว่าสี่สิบเนาะ
แล้วถ้าเราเขาก็ว่าแค่สี่สิบแต่ได้สี่สิบเฮียนข่อยมันยังเหลือ
หาที่โลกเลี้ยงไปละ
อืม
เลี้ยงอยู่แจกพี่แจกน้องไป
เออไปเยอะไม่น่า
เออ
<laughs> น้องเนี่ย
แซ่บคัก
แจกไม่ครัวไม่เครือ
เหลือ
แซ่บจริงๆ
ไป
เหลือดีกว่า
อร่อยจริงๆ
ก็บ่ยาก
เหลือดีกว่าบ่อิ่ม
ไม่สูงว่าเหลียก็บ่
เดี๋ยวดีก็บ่อิ่ม
น่าถึง
โอ้
เพิ่นเว้า
กินเป็นแต่แซ่บเนาะ
งัดแล้วก็อีหยังนั่นน่ะ
อร่อยไหมเนาะ
อีเข้ม
ไป
อืม
เพิ่นเว้า
พ่อกุญแจรถออกมาอยู่บ่
ต่อไป
ก็มีอีงัด
อ่า
แล้วก็มีอีหยังก็อีเฮียนมียายนวลนี่
โอ้ หมดหน่วยเลยว่ะพวกนี้
โอ้ย
ผมว่าภาพเราเองเดียว
อีหยังก็ เฮียนลูกสาวเขายังเรียกอีหยังก็อีหยังก็มี
ดูดกินน้ำมันบ่
อีหยังก็
ครับไปเลยไอ้รักนี่รัก
อ้า
มี
น้องผู้จักมือเปิดโรงเรียนบ่น้อง
ย
มีนั่น
จ้า เอาไปหลิน
มีงัด
มันรอ
กัน
เออ
อ่าน
ไปไปส่งสอบไปหาอยู่
ก็โลด
บอกว่า
ตอบไปมันเบิดแต่มันตอบมันสองอย่างละสองละสาม
หา
บอกมาที่อยากมากินน้ำกัน
แซ่บบ่เนาะแซ่บบ่เนาะ
เออ
อร่อยบ่เนาะปึ้งดูดหมดเลยว่ะ
บันก็คือจะโลมันมันยับปลาปลาทับทิมเขาสั่ง
นั่นละสองละสามก็ว่าไปเนาะลูก
สามสิบห้าโลดิ
ต้องมาเมื่อย
เดี๋ยวเครื่องในหมูเขาก็สั่งให้ยี่สิบโล
บอกดิแซ่บอะไรบอกพี่น้องมันน่ะนะ แซ่บด้วยครับแซ่บมากหลี โอ้โห
กินหยังไว้กินบักเปียก
คุณบักเฟี้ยง
ปลาเดี๋ยวเราปลามาบักเปียกสิล่ะ
เป็นได้กินบักเฟี้ยงได้แล้วนะ
ฮะ
คน
หน่วยต่อไปอีก
ไอ้กินน้ำเนี่ย
เยี่ยมเยี่ยมเออเยี่ยมเยี่ยม
เออ
เออ
โอ้เพิ่นเว้าเยี่ยมเยี่ยม
เยี่ยมเยี่ยม
โอ้
แซ่บเลยเจ๊แซ่บเลยบ่
เต็มปากเต็มคำแท้
เอาอีกบ่ ฮะ
อืม อร่อยมากๆล่ะไอ้ท่านเดียว
มาเนี่ย <laughs>